กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับรายการบ้านสมเด็จอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พ่อแม่น้องครับมีแต่พระเก่าเก่านะครับ สวยนะครับ เก่าถึงยุคนะครับ ช่องทางในการติดต่อบ้านสมเด็จติดต่อง่ายครับเรียกใช้ก็สะดวกนะครับมีบริการเก็บปลายทางนะครับบ้านสมเด็จนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เก้า หก ห้า เก้า หก สี่นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะครับเนี่ย เบอร์นี้นะครับบันทึกเข้าไปนะครับ จะเห็นผู้ชายรูปร่างหน้าตาหล่อๆหน่อยครับนะ อ่ะพบกับรายการแรกกันเลยดีกว่านะครับวันนี้เป็นวันพุธแล้ว นะครับโอ้โหของแรกนี่พี่น้องครับแสลงใจเลยนะ โบแดงแสลงใจเลยดูดิ เนื้อจัดเนื้อโหดเลยพี่น้องครับ ฐานแซมพี่น้องโอ้โหเนื้อได้ใจเลยนะ ถ้าพูดถึงเนื้อหานี่สุดยอดเลยนะ ดูครับเห็นไหม เนื้อเก่าจริงๆครับพี่น้องครับ หนึ่งสองสาม ไฟไม่แจ่ม เห็นไหมครับ พิมพ์ฐานแซมพี่น้องครับดูนะครับผงแดงจากกำแพงเพชรนะครับเกศทะลุซุ้มนะ เห็นไหมครับในด้านเนื้อหานะครับขาวอมเหลืองพี่น้องครับคราบแคนไซต์ขึ้นเต็มเลย เบอร์หนึ่งนะ ขอบอกไว้ก่อนนะครับเบอร์หนึ่งนะครับเห็นไหมครับปิดบอกปิดนะครับ เห็นไหมครับปิดพร้อมส่งพี่น้องครับนะ ไม่ต้องกลัวนะครับ สวยงามนะครับ เอาไปครับเบอร์หนึ่งครับนะต่อไปเบอร์สองพ่อพี่น้องครับองค์นี้นะครับอย่างโกเดเลย เขียวก้านมะลิเอานะครับเป็นพญาครุฑต่างหากพี่น้องครับต้องใส่อาณาจักรวังหน้าเลยมั้ง เห็นไหม เขียวโกเดครับโกเดเขียวก้านมะลิพี่น้องครับคาบกุสีดำคาบชลาสีเหลืองเลยครับเป็นพิมพ์ใหญ่พี่น้องครับด้านหลังเป็นพญาครุฑ โอ้โห พญาครุฑแจ่มๆเลยพี่น้องสวยจริงๆว่ะ เนาะ มาแปลกๆเราก็ต้องรับได้นะครับเอาไปห้าร้อยครับ ต่อไปพ่อพี่น้องครับเป็นเบอร์สามนะครับปิดบอกเบอร์มาวันชายเอ้ยเบอร์สามเบอร์สี่อะไรก็ว่ากันไป คำว่าปิดเท่านั้นครับยิ่งใหญ่เสมอเอาเอนี่ขาดทุนนะมั้งผมอะ <laughs> ปกติขายอยู่หน้าเดียวนะฮะจำหน่ายอยู่หน้าเดียวก็ได้แล้วห้าร้อยนี่มันมีสองหน้าอีก นะครับพิมพ์พระแก้วขาวยุคปลายพี่น้องครับดูครับหูปลาบ่าเลย สวยจัด นะครับเนื้ออย่างก็ แดงกวนอูอะไรประมาณนี้พี่น้องครับดูครับ อีกข้างนี้พิมพ์ใหญ่ว่ะ อีกข้างนู้นก็พิมพ์ใหญ่แต่มีหูเว้ย นี่ มีหูค้าง อีกข้างไม่มีหู เห็นไหม แสดงว่าฝีมือช่างชาวบ้าน นะครับผสมกับฝีมือช่างหลวง เป็น สมเด็จพิมพ์สองหน้านะครับ เอาไปห้าร้อยบาทนะครับต่อไปพ่อพี่น้องครับองค์นี้นะครับ น่าจะเป็นพิมพ์เจดีย์นะครับพิมพ์เจดีย์นั้น ครูบาอาจารย์เขาเคยบอกมาว่านะครับถ้าเป็นพิมพ์เจดีย์ให้กระดาษทาบนะครับไม่รู้อาจารย์ท่านไหนนะแนะนำผมนะครับ เห็นไหม ทาบทาบเกตถึงนี่นะครับเห็นไหมเกตพื้นฐาน เห็นไหม พิมพ์เจดีย์นะครับ อาจารย์เขาบอกผมมาผมก็จำนะ เห็นไหมครับเป็นพิมพ์เจดีย์นะครับสวยไหม เนื้อขาวอมเหลืองพี่น้องครับเนี่ยครับสังเกตง่ายเลยพี่น้องครับดูง่ายเลยเนื้อจัดเลยเห็นไหมครับ ผมบอกนะพระผมแต่ละองค์พี่น้องครับถึงไม่หมดก็เหลือน้อยนะครับหมดทุกวัน นะครับ เห็นไหม ถ้าในด้านเนื้อหาเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับไม่ต้องบรรยายมากอ่ะเนี่ยรู้ๆกันอยู่พี่น้องครับ มวลสารนะครับเห็นไหมครับ ในด้านเนื้อหาเนี่ย ทุกวันนะครับมีคนมาหยิบมาจับไปทุกวันนะครับเหลือเหลือน้อยครับเหลือนิดๆหน่อยๆนะครับ เอาไปครับห้าร้อยบาทต่อไปพ่อพี่น้องครับ องค์นี้เป็นเบอร์ห้านะครับเบอร์ห้า เห็นไหมครับคาบกุสีดำนะครับคาบชลาสีเหลืองพี่น้องครับเนื้อจัดเลยองค์นี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม เกศทะลุซุ้มนะครับ นะครับคาบกุสีดำคาบชลาสีเหลือง สวยนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับพี่น้องครับนะ จัดจัดเลยพี่น้องครับดูเลยครับ เห็นไหม เนื้อหาโหดๆเลยพี่น้องครับสวยจัดเลยนะครับแบบนี้นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับ คมชัด ลึกครับ เอาไปห้าร้อยบาทครับต่อไปพ่อพี่น้องครับ องค์นี้เป็นเบอร์หกนะครับ องค์นี้นะครับเกศจดซุ้มพี่น้องครับ โอ้โหเก่า เก่าถึงยุค เห็นไหมครับเนื้อเนื้ออย่างกริกเลยพี่น้องครับเนื้อดีจริงๆครับดูเลยครับ คาบกันซ้ายคาบน้ำเต้าหู้ตึมเลย ด้านหลังครับเห็นไหมครับ คาบกุสีดำนะครับคาบชลาสีเหลืองพี่น้องครับเนื้อเนื้อหาดีจัด เห็นไหมครับ เอาไปห้าร้อยบาทครับต่อไปพ่อพี่น้องครับองค์นี้นะครับเป็นเบอร์เจ็ดนะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จเกศบัวตูมพ่อพี่น้องครับนะน่าจะเป็นเนื้อไพลดำเอาแล้ววะ มีสองหน้าเขาให้ซะอีกนะครับเอ๊ะ เนื้อเหล็กไหลไพลดำพี่น้องครับดูเลยครับ เนื้อไพลดำ นะครับหูปลาบ่าพี่น้องครับองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เลยครับ เกศทะลุซุ้มนะครับอีกด้านหนึ่งนั้นเป็นเกศบัวตูม เห็นไหม ขาดน้ำเต้าหู้ตึมเลยพี่น้องครับเนื้อดีจริงๆนะ เป็นเนื้อไพลดำพี่น้องครับโอ้ ช่างมันงามครับสุดยอดเลยครับแบบนี้นะครับเกล็ดบัวตูมผสมกับพิมพ์ใหญ่เห็นไหมครับสองหน้ามโหฬารเลยแบบนี้นะครับหน้าละสองร้อยห้าสิบเองนะครับ เอาไปครับห้าร้อยครับต่อไปพ่อพี่น้องครับองค์นี้ถือว่า นะครับ ใส่และป้องกันได้หลายอย่างเลยพี่น้องครับ เนื้อหาจะจัดเลยดูดิ ขาวอมเหลืองนะครับเป็นสมเด็จไกเซอร์พี่น้องครับฐานขาโต๊ะเนี่ยเนาะ เห็นไหม สวยงามอลามแท้แลตะลึงพี่น้องครับดูครับกันกลางเลยนะ องค์นี้อย่างน้อยๆครับ กันไม่แปรได้นะครับ <laughs> ใหญ่ครับเป็นจัมโบ้ไกเซอร์พี่น้องครับดูดิครับเนื้อขาวอมเหลืองคราบแคนไซต์ขึ้นเต็มเนี่ยเห็นไหมครับตามซอกคงซอกแขนพี่น้องครับ ระบุไว้ถึงความเก่านะครับ สวยงามอลามแท้แลตะลึงพี่น้องครับเนื้อหากันกลางและขาวอมเหลือง สุดยอดนะครับด้านเนื้อหานะครับ เอาไปห้าร้อยครับจบนะครับต่อไปพ่อพี่น้องครับต่อไปนะครับ องค์นี้นะครับ เห็นไหมครับ เอ๊ะมันแปลกๆอยู่นะ เอานะครับมีสองหน้าอีกอีป้ออีแม่เอ้ยจะเป็นงามบัดนี่ เห็นไหมครับ สมเด็จสองหน้าครับเกตจดซุ้มพี่น้องครับ เป็นพิมพ์ใหญ่แหละโอ้โหเนื้อหาเก่ามากครับ เป็นสีฟ้าเลยพี่น้องครับอยู่ในกรอบพุกเก่าๆพี่น้องครับเห็นไหม โอ้ยจะเป็นงามครับเกตทะลุซุ้มขังเป็นพิมพ์ใหญ่แหละ สีฟ้าฟ้าพี่น้องครับ เนี่ย เหมาะสำหรับคนวันศุกร์ว่ะใส่แล้วต้องใส่จะขลัง เนาะ <laughs> นะครับนี่ สุดยอดนะครับ เบอร์เก้าพี่น้องครับเน้นๆมาให้เลยพี่น้องครับดูดูเนื้อหาแต่ละองค์นะครับไม่ดีไม่ต้องเอาไป เอาไว้ที่ผมครับ เหลือทุกวันนะก็เหลือสี่องค์สามองค์ประมาณนั้นพี่น้องครับเหลือนะครับ ก็เหลือไม่เยอะเท่าไหร่นะครับถือว่าค่อนข้างจะประสบความสำเร็จในด้านสมเด็จพี่น้องครับหลายๆท่านเอาไปด้านโชคดีนะ องค์นี้เป็นสมเด็จ นะครับ ระหว่างพิมพ์เส้นด้ายกับพิมพ์ใหญ่เนี่ย ถ้าเห็นพิมพ์วงแขนกลมผมก็ว่าพิมพ์เส้นด้ายพี่น้องครับมากด้วยมวลสารพี่น้องครับเนื้อดีจริงๆครับดูนะครับ เห็นไหม ขาวอมเหลืองเนื้อเนื้อเห็นไหม เป็นพิมพ์เส้นด้ายวะ เห็นไหมซุ้มพังกันบ้างแล้วพี่น้องครับเก่านะครับ ด้านหลังมวลสารดีมากดูนะครับ จุดแดงๆดำๆคือมวลสารเห็นไหมครับ สวยงามอลามแท้แลตะลึง เอาไปห้าร้อยพี่น้องครับโอ้โหเนื้อดีจริงเลยองค์นี้นะครับต่อไปเบอร์สิบเอ็ดครับ องค์นี้นะครับเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกต ทะลุซุ้มพี่น้องครับ เกตทะลุซุ้มนะครับ ดูนะครับเกตคดนะและดูเนื้อหาพี่น้องครับมวลสารเพียบเลย คราบเชื้อรานะเหลืองๆนะครับดูเลยครับ เม็ดดำๆนะผงรักจากประเทศจีนแน่นอนเลยพี่น้องครับเนี่ยตามซุ้มตามอะไรเห็นไหมครับเม็ดดำๆนะครับ คาบเชื้อราพี่น้องครับดูนะ พิมพ์ใหญ่ครับคมชัดลึกสวยงามอลามแท้แลตะลึงพี่น้องครับเนื้อหาจัดจัดดูดิครับมวลสารเปรี้ยเลย เห็นไหม โอ้ยจะมันงามครับแบบนี้นะครับงามบล่ำเหลือเลยครับงามนัก พิมพ์ใหญ่ นะครับ เอาไปห้าร้อยครับต่อไปพี่น้องครับองค์นี้ถือว่าจัดจ้าน นะครับ จัดจ้านจัดเลยเอ๊ะข้างๆมีดอกจันด้วยเว้ย โอ้โหเนื้อเก่ากึกเลยพี่น้องครับ โอ้โห เอ๊ะดอกจันนี่มายังไงวะ นะครับ อันนี้ไม่รู้จริงนะ ไม่เผลอๆไม่ใช่ดอกจันก็ได้อาจจะเป็นเนื้อเศษเนื้อเกินก็ได้เนาะ มีข้างเดียววะพิมพ์ใหญ่แหละ ผมก็ว่าเป็นสมเด็จโตนะครับดูดิครับ สวยงามพี่น้องดูคาบกุเลย มันธรรมชาติจริงๆด้านหลังพี่น้องครับดูดิครับคาบชลาคาบกุ โอ้ยจังมันงามครับเห็นไหม หล่อยเพเลยพี่น้องครับ เอาไปห้าร้อยครับต่อไปพ่อพี่น้องครับองค์นี้นะครับน่าดูแล้วน่าจะใช้งานมานานแล้วแหละ นะครับเป็นสมเด็จ นะครับพิมพ์ฐาน หกชั้นนะครับพิมพ์ฐานหกชั้นนะครับ นะครับ เนื้อขาวอมเหลืองพี่น้องครับแกร่ง เป็นกรอบพุกนะครับดูไม่ได้ด้านหลัง เห็นไหมครับ ดูคาบกุพี่น้องครับดูเนื้อหาการเป็นธรรมชาตินะครับดูดิครับ มวลสารนะครับ พอได้พี่น้องครับดูคาบกุเลยครับเป็นพิมพ์อกตลอดนะ ฐานหกชั้นถือว่าหายากมากพี่น้องครับนะไม่ค่อยจะเจอนะครับผมดูดิครับ ผมบอกเลยเลยไม่ค่อยจะเจอนะครับเจอก็ไม่สวยนะครับ อันนี้ถือว่าสง่างามและงดงามเลยครับ เห็นไหม นี่ครับ ใช้กันอยู่แบบเนื้อหาแบบบ้านๆพี่น้องครับ เอาไปห้าร้อยครับต่อไปพ่อพี่น้องครับองค์นี้นะครับเป็นเบอร์สิบสี่นะครับปิดบอกเบอร์มาวันชายโว้ย เบอร์สิบสี่โว้ยนะครับได้ครับนะถ้ายังอยู่ นะครับถ้าไม่ทันก็แล้วไปองค์นี้เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่พ่อพี่น้องครับดูเลยครับ ถ้าดูเนื้อหาเนี่ย จัดเลยเห็นไหมครับดูนะครับ เม็ดแร่เม็ดมวลสารโอเคเลยพี่น้องครับสามผ่านแน่นอนแล้วครับพิมพ์ใหญ่นะ ดูเนื้อขาวอมเหลืองเนาะ เห็นไหมครับ จัดจัดเลยแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็เป็นคราบกรุคราบเชื้อรานะครับเป็นแบบปกตินะครับแบบฉบับ ของความเก่าเลยแบบนี้นะครับ คมชัดลึกนะครับแต่ละองค์ เอาไปห้าร้อยครับต่อไปพ่อพี่น้องครับเป็นเบอร์สิบห้านะครับ องค์นี้นะครับปล่อยวางไม่ได้พี่น้องครับเนื้อขาวอมเหลืองแบบนี้แล้วก็สภาพแบบนี้นะครับ เนื้อพี่น้องครับดูเลยครับ ขาวอมเหลืองเลยครับเนื้อดีมากๆครับผมยอมรับสภาพเนื้อหา คาบกุคาบจลาเกตทะลุซุ่ม ดูเลยครับ ปล่อยผ่านไม่ได้พี่น้องครับแบบนี้นะ สวยงามเป็นพิมพ์ใหญ่ด้วยน้องครับ สวยจริงๆนะครับ นี่ครับเม็ดมวลสารพี่น้องครับดูครับ ผงรักจากจีนผงแดงนี่จากกำแพงเพชรแน่นอนพี่น้องครับ เห็นไหม มวลสารและเนื้อหาได้ใจเลยพี่น้องนะ เอาไปห้าร้อยครับต่อไปพ่อพี่น้องครับองค์นี้นะครับ เป็นหน้ากากเงินนะ นะครับ เห็นไหมครับจปรนะครับ นะครับมีมาไงองค์เดียวไม่รู้เนี่ยเอาไปห้าร้อยครับจบนะครับเบอร์สิบหกนะครับหน้ากากเงิน ต่อไปพี่น้องครับเป็นเบอร์ สิบเจ็ดนะครับ องค์นี้นะครับเป็นสมเด็จนะครับเกศทะลุซุ้มพี่น้องครับองค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับหรือว่าพิมพ์ลุงพุทธพี่น้องครับดูนะครับ ใส่กันจนห่วงหักห่วงแร่งไปหมดแล้วพี่น้องครับ คราบน้ำเต้าหู้ตึมเลยครับดูนะครับเนื้อขาวอมเหลืองนะครับเกศทะลุซุ้ม สวยจัดประหลัดบอกเลยแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ หน้าตาได้ใจเลยพี่น้องเอ้ยนะครับเกศทะลุซุ้มนะครับหรือว่าพิมพ์ลุงพุทธเลยครับ สวยจริงเลย เอาไปห้าร้อยครับต่อไปพ่อพี่น้องครับ ต่อไปนะครับ องค์นี้นะครับเป็นเกศจดซุ้มพ่อพี่น้องครับ เกศจดซุ้มนะครับ เห็นไหม โอ้โหเนื้อหาพี่น้องก็ดูคาบกุคาบชลาคาบน้ำเต้าหู้ตึมเลย เห็นไหม ผมบอกเลยครับแต่ละองค์ไม่ผิดหวังนะพี่น้องครับดูเลยครับเหมือนกับ เหมือนกับผงพระธาตุนะครับ เอาครับเบอร์สิบแปดนะครับ กำลังทำรายการอยู่ขอเวลาแป๊บ ไม่ว่างจะรับสาย อ่ะโอเคครับเบอร์ไหนวะน่ะนะครับอ่ะต่อไปเป็นเบอร์สิบเก้านะครับเมื่อกี้สิบแปดเนาะ อ่ะสิบแปดต่อไปเบอร์สิบเก้าครับ องค์นี้นะครับเป็นสมเด็จนะครับเกศทะลุซุ้มพี่น้องครับเนื้ออย่างก็เนื้อโกเดเลยเขียวก้านมะลิเห็นไหมครับ องค์นี้นะครับขอบอกนะครับมีเศษมีเศษมีเศษเหมือนทองเหลืองอะไรพี่น้องพี่น้องครับดูนะครับ มีเศษเหมือนทองเหลืองเต็มเลยครับ นะ สวยงามเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับดูนะครับคมชัดลึกมาก นะครับดูเลยครับ สวยงามเลยโกเดเขียวก้านมะลินะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ทั้งคู่เลย สวยจัดเลยนะครับ แต่ละองค์เอาไปห้าร้อยครับต่อไปพ่อพี่น้องครับเป็นเบอร์ยี่สิบนะครับเบอร์ซาวนะครับ นะครับ องค์นี้พ่อพี่น้องครับเป็นเกศทะลุซุ้มนะครับเนื้อ ขาวอมเหลืองพี่น้องครับเอานะครับ หลังเป็นหลัง พระผงสุพรรณนะครับเกศทะลุซุ้มพี่น้องครับหรือหลังเบญจเลย เป็นพิมพ์ใหญ่ เนื้อจะจัดโหดๆเลยครับดูดิครับ ด้านหลังพ่อพี่น้องครับดูดิครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับเก่าเลยนะ เนื้อดีมากนะครับขอบอกเลยว่าเนื้อดีมากเห็นไหมครับ เอาไปห้าร้อยครับเบอร์ยี่สิบนะครับต่อไปเป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดครับ องค์นี้นะครับเป็นสมเด็จเกศจดซุ้มพี่น้องครับเอาละหว่านะครับเอาละเวนะครับมาแปลกๆก็พากไม่เป็นนะที่ ข้างหลังก็เป็นสมเด็จโตเลยครับเนื้อโอ้โหเขียวโกเด้แก สวยจริงเลยครับ ข้างหลังเนี่ยเป็นสมเด็จโตกำหนดลมหายใจแล้วก็มีพระพุทธรูปอยู่ข้างบน อันนี้เขียนว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับอ่านไม่ออก เอาไปห้าร้อยครับต่อไปพ่อพี่น้องครับเป็นเบอร์ยี่สิบสองนะครับองค์นี้นะครับเป็นเกศทะลุซุ้มเหมือนกัน เป็นพิมพ์ใหญ่ครับพี่น้องครับโอ้นะครับด้านหลังเป็นหลังดอกพิกุลเหลานะครับ เห็นไหม คาบกูคาบชลาเกศทะลุซุ้มพี่น้องครับเนื้อหาดีจริงๆนะครับ สวยงาม ด้านหลังพี่น้องครับเป็นหลังดอกพิกุลครับดูดิครับ หลังดอกพิกุลนะครับ คมชัดลึก เอาไปห้าร้อยบาทพี่น้องครับต่อไปพี่น้องครับองค์นี้นะครับเป็นเบอร์ยี่สิบสามนะครับอุ้ยเอ๊ะมีภูมิต้านทานไงเว้ย องค์นี้นะครับเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นะครับเป็นเสมาหลวงปู่เอี่ยมพี่น้องครับเนี่ยมาแบบคลาสสิกเลยมาแบบโบราณโบราณนะครับ นี่ครับเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับดูเลยครับ หน้าตาดูดีมากพี่น้องครับ เลี่ยมเก่าคลาสสิกเลยครับดูแบบแบบมาแบบนี้เลยครับ เห็นไหม ดูอักขระคมชัดหน้าตาไม่บวมไม่เบลอดูพื้นผิวพี่น้องครับเรียบเนาะ น่าจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำหรือเปล่าพระผ่านการใช้งานมาแล้วครับอย่างโชคโชน นะครับ เอาไปห้าร้อยครับต่อไปพ่อพี่น้องครับเป็นเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ องค์นี้นะครับน่าจะเป็นหลวงปู่ดูครับปีสองห้าสามหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ หลวงปู่ดูพี่น้องครับวัดสแกนะครับ สวยงามอารามแท้เลยตะลึงพี่น้องครับ หลวงปู่ดูวัดสแกนะครับ ใครยังมีใช้หน้าสะสมนะพี่น้องครับ เอาไปห้าร้อยครับปีลึกแน่นอนนะครับต่อไปครับพี่น้องครับเป็นเบอร์ยี่สิบห้านะครับ องค์นี้มีสององค์นะครับเบอร์ยี่สิบห้ามีสององค์นะครับอันนี้เป็นปิดตาหลวงปู่โตะนะครับ ไม่รู้ปีไหนนะพี่น้องครับดูดิครับเนื้อเนื้อผงเกสรนะสวยงามมากพี่น้องครับ เนื้อผงเกสรพี่น้องครับดูครับหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะครับดูครับเนื้อปิ้นๆเลยนะ นะครับ ไม่รู้ปีไหนนะ แต่เป็นเนื้อผงเกสรนะครับดูดิครับ เอาไปห้าร้อยครับจบนะครับต่อไปพี่น้องครับเป็นหลวงพ่อลุ่งนะครับ นะครับพระครูลุ่งนะครับวัดท่ากระบือพี่น้องครับ ปีสองสี่แปดสี่พี่น้องครับ นะห่วงเชื่อมนะครับ หน้าตาดีมากพี่น้องครับไม่บวมไม่เบลอเลยครับดูดิครับ สวยแบบมีมิตินะครับ ด้านหลังพี่น้องครับ เห็นไหม สวยงามนะครับอักขระคมชัดทุกตัวเด็ดสารตีเลยพี่น้องครับนะ เอาไปห้าร้อยครับต่อไปพี่น้องครับมีสององค์นะครับ นะครับมีสององค์นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นหลวงปู่เอี่ยมมั้ง <laughs> นะครับเสียงก็จะเบาลงนะครับ อะไรวะเนี่ย นะครับ ตัวหนังสือก็ไม่มีบอกก็ จะบอกหลวงพ่ออะไรมั่งก็ไม่ได้เนาะ เฮ้ยนะครับ แต่ยันเหมือนหลวงปู่เอี่ยมเนาะ เออหลวงปู่เอี่ยมมาแหละ <laughs> เอาไปห้าร้อยไว้หลอดตัว ไปไหนมาหลวงปู่เอี่ยมเมื่อกี้ ยันคล้ายๆกันไหนวะ อ่ะปู่เอี่ยมก็ปู่เอี่ยมวะ นะครับจบ <laughs> ต่อไปมาพี่น้องครับองค์นี้นะครับ เหมือนเสด็จเตี่ยนะครับกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะข้างหลังเป็นแบบเนี้ยเนื้อหาแบบเนี้ย เนี่ย โหหน้าตาหล่อพี่น้องครับเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ผู้มีวาจาสิทธิ์เป็นของตัวเองพี่น้องครับนะ ยอมสิ้นพระชนในท้องทะเลนะครับ นี่ ปี ยี่สิบแปดมิถุนาสองห้าหนึ่งสองที่วัดไหนออกวะเนี่ย ที่ระลึกเททอง ปากน้ำประเสริฐอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เอาไปห้าร้อยครับต่อไปพ่อพี่น้องครับองค์นี้เก่าถึงยุค หลวงพ่อทวดนะเนื้อว่านพี่น้องครับข้างหลังเป็นอะไรก็ไม่รู้ นี่ครับ เห็นไหม หลวงพ่อทวดไอเราก็จะทำรายการมันก็โทรมาอยู่นี่แหละ น้องตะไคร้ พิมพ์บอกไปแล้วแท้ๆมันก็ไม่รู้เรื่องเลยเว้ย เนื้อผงยาพี่น้องครับหลวงพ่อทวดเก่ากึกแต่ด้านหลังเนี่ยเป็นหลวงพ่ออะไรผมไม่รู้นะ แต่ด้านหน้าเนี่ยรู้นะเป็นทรงหลวงปู่ทวดแต่เนาะ เอาไปห้าร้อยครับต่อไปพี่น้องครับเป็นเนื้อ นี่ครับ ไม่เนื้อเงินก็เนื้อสำริดผมว่าค่อนข้างเป็นเนื้อเงินนะครับ นี่ครับ เป็นพระ อุปคตนะครับอุปคตเขมรพี่น้องครับ น่าจะเป็นของหลวงปู่เอี่ยมเปล่าเว้ย นะครับ เอาไปห้าร้อยครับจบนะครับต่อไปพี่น้องครับเป็น อ่าเบอร์ยี่สิบเก้านะครับเป็นหลวงปู่หลิวนะครับ ใช่ปะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ แต่รู้ยังไงดูดีจัดแล้วแหละ ไม่ใช่เว้ย วัด สัมปะ ปะชิวพี่น้องครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อยู่ในกรอบเงินเลยพี่น้องครับเต่า โอ้นาคเงินทองเลยพี่น้องสวยจัดเลย เห็นไหมครับ โอ้ เลขสวยด้วย สามเจ็ดสี่นะครับ อยู่ในกรอบเงินคลาสสิกเก่าๆเลยพี่น้องครับอ่ะผมขอ หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อไปพี่น้องครับองค์นี้เป็นพระเอกก็ว่าได้นะครับ เนื้อนวะนะครับ นี่ครับ โอ้โหสวยจัดเลยพี่น้องครับ ศิลปะพิมพ์แต่งพี่น้องครับดูเลยครับ นะครับ จะลอดหูลอดตาไว้ใช้สักองค์ได้เปล่าวะเนี่ยวันเนี้ย <laughs> ลอดตาตุ๊ดตู่ได้เปล่าวะเนี่ยตุ๊ดตู่เขาจะสอยอยู่เรื่อยเลยนะครับอุตส่าห์วางไว้ท้ายๆแล้วนะครับ นี่ ดอกพิกุลแซะเลยนะพี่น้องครับ ซุกไว้แล้วกันนะครับเฮ้ยองค์นี้ไม่ใช่กรอบเงินนะครับ เอาไปพันห้าเบาๆนะครับ รอดนะ <laughs> นะครับ ตาตู่เล่นอยู่เรื่อยเลยนะครับอ่ะเบอร์สามสิบสองครับ องค์นี้เป็นพระกิ่งนะครับเป็นพระกิ่งวัดสุทัศน์พี่น้องครับเก่านะครับ เนี่ยด้านหลังเนี่ย นะครับตอกคดตัวรอนะพี่น้องครับดูครับ แล้วก็ปั๊มนะครับปั๊มตัวหนังสือนะครับดูดิครับ ปั๊มตัวเลขนะครับ สี่หนึ่งห้านะครับดูดิครับแล้วอยู่ในกรอบเงินนะ นี่ฮะกิ่งเก่าๆเลยพี่น้องครับนะครับเนื้อทองผสมครับดูดิครับ ผมว่าวัดสุทัศน์นะครับ นะ เอาผมขอ หนึ่งพัน บาทอ่ะลดให้ไปเลยนะครับในตัวต่อไปเบอร์สามสามมีสององค์พี่น้องครับองค์นี้หลวงพ่อกันพี่น้องครับดูเลยครับมาพร้อมกันเลยนะครับ นี่ครับดูยันอักขระพี่น้องครับพิมพ์ขอเบ็ดนั่นแหละ นะครับ นี่ครับ ปีสองสี่หกเก้านะครับหลวงพ่อกันนะครับเสมาหลวงพ่อกัน เอาไปห้าร้อยครับจบนะครับต่อไปพี่น้องครับเอานี้นะครับเป็นหลวงพ่อกลวยนะพี่น้องครับ นี่ครับ หลังหนุมานเชิดธงพี่น้องครับเนี่ยครับ หลังหนุมานเชิดธงนะครับ องค์นี้พี่น้องครับเนื้อเงินนะกรอบเงินนะนะครับ ผมขอพันสองนะครับจบนะครับ พันห้าพันสองพันนึง โอเคครับนะ ตามนี้เลยกันนะครับ วันนี้บ้านสมเด็จพ่อพี่น้องครับด้วยความเคารพทุกท่านนะครับวันนี้เป็นวันพุธเนาะวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้ว นะครับขอพี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญแล้วกันนะครับให้หลุดพ้นจากบ่วงแก้วแค่จากมารเนาะ สัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยขอให้วินาศสันตุครับ นะครับขอให้ทุกท่านพลามัยแข็งแรงทุกท่านครับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ